สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูขนมชั้นค่ะ วันนี้จะมาชวนทำเมนูขนมชั้นหวานเย็นค่ะ ซึ่งวัตถุดิบของเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ซึ่งส่วนแรกค่ะ จะเป็นส่วนของขนมชั้นในส่วนของหวานเย็นนะคะ ซึ่งเราจะใช้ น้ำเฮลูบอยนะคะ วันนี้เราเลือกใช้สีแดงค่ะ ก็จะมีกะทิค่ะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็แป้งท้าวยายม่อมค่ะ แล้วก็จะมีส่วนที่สองค่ะ จะเป็นส่วนของกลิ่นมะลินะคะ แล้วก็จะมีกะทิค่ะ แป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็แป้งท้าวยายม่อมค่ะ แล้วนี่ค่ะ ตัวช่วยของเราวันนี้กลิ่นมะลิ เราจะใช้กลิ่นมะลิของวินเนอร์นะคะ และเราจะใช้เทียนอบขนมค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมแป้งในส่วนของขนมชั้นในชั้นหวานเย็นกันก่อนนะคะ แล้วก็จะนำแป้งมาร่อนกันค่ะ หรือใครจะไม่ร่อนก็ได้นะคะ ในส่วนของแป้งท้าวยายม่อมนะคะ ซึ่งจะมีเม็ดขนาดใหญ่นะคะ เราร่อนไม่หมดแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งในส่วนของกลิ่นมะลินะคะ แล้วก็จะร่อนเหมือนกันค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งเท้าค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการอบควันเทียนไว้นะคะ ใช้ นี่นะคะ ส่วนแป้งท้าวยายม่อมที่เราร่อนไม่ได้ไม่ได้ร่อนหมดนะคะ ที่ยังมี เศษเราก็จะมาวาง ข้างๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจุด เทียนกันนะคะ นี่ค่ะ ดับให้มีควันแบบนี้นะคะ ก็วางเลยค่ะ หา ฝามาครอบไว้นะคะค่ะแล้วก็จะอบทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ
ทั้งในส่วนของขนมชั้นหวานเย็นหรือสีชมพูแล้วก็ขนมชั้นกลิ่นมะลิสีขาวเราจะอบทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
หลังจากที่เราทำการอบควันเทียนนะคะ ครบสามทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ต้มกะทิกันนะคะ โดยที่เราจะใช้กะทิขวดแบบนี้นะคะ เราจะละลายน้ำตาลกันค่ะ เราใส่กะทิลงในหม้อประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ โดยเราใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็จุดเตาค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนมากๆเลยค่ะ ในการละลายน้ำตาลนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่า อาจจะทำให้กะทิของเราเนี่ยแตกมันได้นะคะ
ขั้นตอนในการเตรียมน้ำกะทิของขนมชั้นหวานเย็นและขนมชั้นกลิ่นมะลิทำเหมือนกันเลยนะคะ
เราต้มจนกว่าน้ำตาลทรายของเราจะละลายหมดนะคะ เราก็จะเห็นว่าน้ำตาลทรายเราละลายหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็ ปิดเตาค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เมื่อเราเตรียมน้ำกะทิของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะแยกไว้สองส่วนค่ะ ในส่วนของสีชมพูก็คือ อ่ากลิ่นของเฮลูบอยนะคะ แล้วก็ส่วนของกลิ่นมะลิก็คือเป็นส่วนของสีขาวนะคะ เราจะมาทำการนวดแป้งกันค่ะ เราจะค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ทีละทีละนิดนึงนะคะ อย่าเติมเยอะนะคะ นวดให้แป้งเข้ากันดีนะคะ โดยค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปทีละน้อยนะคะ ก็นวดไปในในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อความเหนียวนุ่มของขนมชั้นของเราค่ะ เราจะเห็นว่าแป้งขนมชั้นของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติม ในส่วนของน้ำกะทิทั้งหมดค่ะที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกะทิที่เหลือนะคะ มาเทผสมรวมกันเลยค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
และในขั้นตอนนี้นะคะ เราได้เทน้ำเฮลบอยที่เราเตรียมไว้ลงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ตะกร้อตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยในการคนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ
ได้กลิ่นหอมของนมเย็นแล้วค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะทำการกรอง ส่วนของแป้งขนมชั้นก่อนนะคะ ก็จะมีแป้งบางส่วนที่ละลายไม่หมดนะคะ แล้วก็จะกรองออกก่อนค่ะ เพื่อความเนียนเรียบเนียนสวยของขนมชั้นของเรานะคะ ขั้นตอนของการเตรียมแป้งในส่วนของ สีชมพูก็คือนมเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของขนมชั้นสีขาว ขนมชั้นในกลิ่นมะลิกันนะคะ เราก็จะมานวดแป้งกันค่ะ เช่นเคยค่ะ เราจะค่อยๆเท น้ำกะทิลงไปนะคะ โดยเราจะค่อยๆเทน้ำกะทิลงไปนะคะ คลุกเคล้าตัวแป้งให้เข้ากันค่ะ เราจะเห็นว่าเนื้อแป้งของเราเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เท น้ำกะทิที่เหลือค่ะ ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
โดยขนมชั้นในส่วนของสีขาวนะคะ เราจะแต่งด้วยกลิ่นดอกมะลิค่ะ โดยเราจะใช้น้ำเปล่านะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ผสมกับกลิ่นของมะลินะคะ สิบ มิลลิลิตร ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมานึ่งขนมชั้นกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องจุดเตาแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำพิมพ์ของเราลงมานึ่งก่อนค่ะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ วันนี้เราจะนึ่งขนมชั้นในพิมพ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งพิมพ์ตัวนี้ค่ะ หนึ่งชั้นเราจะใช้แป้งขนมชั้นประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ สี่ ช้อนโต๊ะ ซึ่งเราตวงดูแล้วก็จะได้ประมาณ หนึ่งทัพพีค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งขนมชั้นกันนะคะ
ชั้นที่หนึ่งจะเป็นสีชมพูนะคะ
เราจะนึ่งในชั้นนี้ ห้า นาทีค่ะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ เราก็ จะมานึ่งในชั้นต่อไปกันค่ะ
ชั้นที่สองค่ะ จะเป็นชั้นของสีขาวนะคะ
โดยชั้นนี้เราก็จะทำการนึ่งอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สามค่ะ เป็นชั้นของสีชมพู และเราจะนึ่งอีกประมาณ ห้า นาที เช่นเคยค่ะ
ชั้นต่อไปค่ะ เป็นชั้นที่สี่แล้วนะคะ สีขาวค่ะ ชั้นที่สี่เราจะนึ่งประมาณ หก นาทีนะคะ
ชั้นต่อไปชั้นที่ห้าค่ะ จะเป็นสีชมพูนะคะ
โดยชั้นนี้เราจะใส่ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ โดยชั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะทำการนึ่งทั้งหมดเจ็ดนาทีนะคะ เราจะเห็นว่าขนมชั้นในชั้นสุดท้ายของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดเตาแล้วก็ปล่อยขนมชั้นทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ขนมชั้นเฮลูบอยค่ะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมชั้นหวานเย็นของเรานะคะ
ในกรณีที่เราต้องการที่จะตัดขนมชั้นของเราออกเป็นชิ้นๆนะคะ เราจะมาดูกันว่า ขนมชั้นของเราจะแยกชั้นกันดีหรือเปล่านะคะ จะเห็นว่าแต่ละชั้นแยกชั้นกันดีมากเลยค่ะ
ขนมชั้นสูตรนี้ของเราค่ะ สามารถเก็บในอุณหภูมิปกตินะคะ ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าเก็บในตู้เย็นนะคะ ก็เก็บได้ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ สีสันออกมาน่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ